สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า บุกฮาเร็ม ตอนที่ 5 ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นิกรกรากเข้ามา ก้มตัวลง ยกฝ่ามือตีขาพลตำรวจผู้นั้นค่อนข้างแรง นี่แน่ มาว่าหนูบ้า เดี๋ยวเพี้ยเขาให้อีกเลย กิมหงวนร้องขึ้นดังๆ ในนามแห่งนายโจรเชิดเขียว ข้าพเจ้าขอบอกให้ท่านเจ้าพนักงานโปลิสหรือตำรวจทั้ง3คนนี้ จงล่าถอยไปให้พ้นจากเขตการปล้นของข้าพเจ้า มิฉะนั้น ข้าพเจ้าจะจัดการกับท่านตามกฎหมาย ตาแป๊ะเจ้าของร้านสะดุ้งโหยง เอ๊ะ ฝ่ายไหนมันเป็นโปลิสกันแน่เว้ย จับเอาไปสิคาบ ใครจะจับใครก็ได้ เอาออกไปให้พงลางอัวก็เลี้ยวกัง ข้าวเป๋เสียเวลาค้าขาย ไม่รู้มันจะป้องทำไม ฝ่ายตำรวจและฝ่ายโจรยืนคุมเชิงกันอยู่ ต่างฝ่ายต่างมีปืนกลมือเป็นอาวุธ สิบตำรวจโทร่างใหญ่ ร้องตวาดนิกรกับอาเซียอีก
ฉันบอกให้วางอาวุธได้ยินไหม
กิมหงวนยักคิ้วแผลบ เชิดเขียวไม่เคยยอมวางอาวุธเลย สิบตำรวจโทหันมาบอกลูกน้องของเขา
จับไว้พวกเรา จับสิ
พลตำรวจผอมกระร่องยิ้มให้ผู้บังคับหมู่ของเขา มันมีปืนกลมือนี่ครับ หมู่เข้าไปก่อนสิ
เอ๊ะ แกขัดคำสั่งฉันเหรอเนี่ย อยากติดตารางเหรอ ฉันบอกให้แกสองคนเนี่ยจับไอ้โจรสองคนนั่น
พลตำรวจอีกคนหนึ่งพูดหน้าตาเฉย ผมยอมติดตารางครับ ผู้หมู่เข้าไปสิ ในตามันโตยังกับไข่พะโล้ มันคนดีเมื่อไหร่ล่ะครับ โจรทั้งสองกับตำรวจทั้งสามต่างยืนดูคุมเชิงกันอยู่ในราว10 นาที ที่หน้าร้านมาเต้น ประชาชนหญิงชายแน่นขนาด วิพากษ์วิจารณ์กันเสียงแซดไปหมด สิบตำรวจโทเจียก เสือแห่งนครบาล เดินย่างสามขุมเข้ามาหานายโจรทั้งสอง แต่พอเสือหงวนปรีเข้ามาบ้าง สิบตำรวจโทเจียกก็ถอยหลังกรูด ชายชราเจ้าของร้านม้าเต้น ยกมือเกาศีรษะแกรกแกรกมองดูตำรวจและโจรอย่างรำคาญใจ จับเอาไปสิอานายโอ้ย จ่องกังไปจ่องกังมาเสียเวลาตายโหงอ่ะ สิบตำรวจโทเจียกหันมาตวาดเจ้าของร้าน
จับง่ายๆได้เหรอ กันต้องดูเชิงก่อนสิ พรวดพลาดเข้าไปมันจะได้ยิงไส้แตก หรือหลีกไปอัวจะยิงกับผู้ร้าย
กิมหงวนหัวเราะก้ากใหญ่ วางทอมสันลงบนหลังตู้กระจก แล้วเดินเข้ามาหาเจ้าพนักงาน สิบตำรวจโทเจียกฝืนยิ้มอย่างแห้งแล้ง
ยกมือขึ้น เฮ้ยเฮ้ยหนวดแกหลุดแล้ว ก้มลงเก็บขึ้นมาติดซะให้เรียบร้อย
กิมหงวนสะดุ้ง รีบก้มลงหยิบหนวดขึ้นมาแต่ยังไม่ทันจะติด เจ้าของร้านมาเต้นก็ร้องเอะอะเอตโรขึ้นดังๆ ไอ้หงวงเอ็งแล้วเนี่ยหลอยแน่ ใจหายไปเกือบหมก นึกว่าจง500ที่ไหน ไม่อยากจะใช่เสือเว้ยกลายเป็นหมาไปฉิบ แล้วชายชราก็ก้มตัวลงจ้องมองดูหน้าในจอมทะเลน ซึ่งกำลังยืนกินขนมเปี๊ยะอย่างอร็ดอร่อย อากองนี่กองเว้ยไอ้ยาเสือสองตัวมันไม่ใช่ใครที่ไหนอ่ะ <laughs> เสือหงวนกับนิกรหัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน เสือหงวนเดินเข้าไปยกมือตบบ่าลุงของเขา ไงอาแปะตกใจมากใช่เหรอ เจ้าสัวกิมไซคอนควาบ ทางไลน์ไม่ตกใจ เล่นอย่างงี้ไล่เหรอ ไม่รู้จักอะไรอ่ะเก๋าแจ้ง อยากเป็นจงทำไมไม่ไปป้องที่อื่นเสือกมาป้องร้านของตัวเอง อาเสี่ยวหัวเราะ <laughs> ปล้นร้านอื่นฉันก็ติดตารางนะสิ เจ้าสัวกิมไซบ่นพึมพำเป็นภาษาจีน แต่พอสบตากับเจ้าแห้ว ท่านเจ้าสัวก็ขมวดคิ้วย่น ไอ้แห้ว เอ็งมากับเขาด้วยเหรอ เจ้าแห้วยกมือไหว้และยิ้มหวานจ๋อย รับประทานผมทำหน้าที่เป็นคนขับรถเท่านั้นแหละขอรับ เจ้าสัวเปลี่ยนสายตามาที่นิกร แล้วนี่นึกยังไงถึงไล่มาป่องอ้ว นิกรหัวเราะพูดเสียงคับปาก
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกครับอาแปะ ดิเรกมันเปลี่ยนสมองให้ผมกับไอ้หงวน มันเอาสมองโจรใส่แทนแล้วก็ฉีดยามหากำลังให้เราสองคน เจ้าหงวนมันก็ชวนผมเป็นโจรมาปล้นอาแปะ
ยาฉีกเหล้าเป็นยังไง อ๋อ แข็งแรงครับ ผมกับเจ้าหงวนขณะนี้มีกำลังเท่ากับช้างสองตัว พูดจบ นิกรก็ยกม้านั่งตัวหนึ่งขึ้นมากระชากขาม้าออกเบาๆเสียงดังกรอบ ขาม้าหลุดออกมาตามมือท่ามกลางความตกตะลึงพรึงเพริดของใครต่อใคร
ไอ้ยา
เจ้าสัวกิมไซอุทานเสียงลั่น
อย่างเนี้ยมันไม่ใช่ของแล้วเว้ย ว่าเหมืองช้างเว้ย ฉีกขาเก้าอี้ลิกเดียวขากดังแฟก น่ากลัวจริงๆ
และเจ้าสัวก็มองดูเจ้าพนักงานตำรวจทั้งสาม
จ๋ออานายจ๋อขับ
สิบตำรวจโทเจียกไม่ยอมจ๋อ เขาทำหน้ายุยี่ชอบกล
หมายความว่ายังไงกันเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้วเท่าแก่ ไอ้โจร502คนเนี่ยรู้จักกับเท่าแก่หรือ
เจ้าสัวกิมไซสั่นศีรษะ
เปล่าไม่รู้จักแต่มันเป็นหลังอ้ว ไอ้คงเนี่ยเป็นเจ้าของลังนี้ด้วย อ้วเป็นลุงอยู่รูล่างแทงข้าว อ้ว
พลตำรวจคนหนึ่งเอตโรขึ้น
เอ๊ะ นี่ใครบ้ากันแน่ หมู่ครับ มันยังไงกันครับ ผมงงไปหมดแล้ว เป็นตำรวจมา10 ปีเพิ่งได้พบเหตุการณ์ประหลาดอย่างเงี้ย
นิกรเดินเข้ามาหาเจ้าพนักงานตำรวจทั้งสาม ยื่นขนมเปี๊ยะส่งให้สิบตำรวจโทเจียก แต่ผู้บังคับหมู่ปัดมือในการุณวงเต็มแรง ขนมเปี๊ยะหลุดจากมือกระเด็นลงบนพื้น นิกรรีบเก็บมันขึ้นมาด้วยความเสียดาย
ผู้หมู่
นายจอมทะเลนพูดยิ้มยิ้ม
ไม่มีอะไรหรอกครับ เราสองคนล้อลุงของเราเล่น ผมคือนายนิกรการุณวงศ์ แล้วเจ้าเนี่ยคืออาเสี่ยกิมหงวนมหาเศรษฐีแห่งประเทศไทย ร้านค้าเพชรร้านนี้เป็นร้านของเจ้าหงวนเขา และติดติดกันอีกหลายร้านก็ของเขา ผู้หมู่ยุ่งไปเองนี่นะ ผมเล่นกันสนุกสนุก
สิบตำรวจโทเจียกฝืนยิ้ม หันมาปรึกษากับพลตำรวจทั้งสอง
ว่าไงเว้ยพวกเรา เสียเหลี่ยมเจ้าพนักงานซะแล้ว
พลตำรวจคนหนึ่งพูดขึ้นอย่างหน้าตาขึงขัง
เมื่อเราเสียเหลี่ยมเราก็ต้องเอาตัวสองคนนี่ไปโรงพักให้ได้ ไม่อย่างนั้นเคยตัว ต่อไปราษฎรก็จะแหกหูแหกตาล้อตำรวจเล่น ผู้หมู่รู้กฎหมายดีอยู่แล้วหาเรื่องเอาตัวไปโรงพักเถอะครับ
สิบตำรวจโทเจียกพยักหน้าหงึกหงึกเห็นพ้องด้วย
จริง เราเป็นตำรวจต้องรักษาเกียรติตำรวจ
และเขาก็หันมาทางสองสหาย
ผมขอเชิญคุณสองคนไปโรงพัก
อาเสี่ยหัวเราะ
<laughs> ผมไม่มีความผิดอะไรนี่ครับหมู่ ทำไมจะไม่ผิด คุณมีความผิดถึงหลายกระทง
เจ้าแห้วถามสอดขึ้นเพราะเปรี้ยวปากมานานแล้ว
รับประทานกระทงเล็กหรือกระทงใหญ่ขอรับ
สิบตำรวจโทเจียกยิ้มแห้งๆ
กระทงใหญ่
แล้วกล่าวกับสองสหาย
ผมจะบอกข้อหาให้ทราบ คุณหลอกล่อเจ้าพนักงานทำให้เจ้าพนักงานเสียเวลา
นิกรว่า
คุณรู้ไหมว่า ผมเป็นดุษฎีมหาบัณฑิตของธรรมศาสตร์บัณฑิต ผมเป็นคนร่างกฎหมาย การล้อเจ้าพนักงานท่านว่าไม่มีความผิด
สิบตำรวจโทเจียกกลืนน้ำลายติดๆกันหลายครั้ง มองดูนิกรอย่างเกรงๆ
แต่คุณทั้งสองมีอาวุธปืนกลมือแบบนี้ ซึ่งผู้ใดจะมีอยู่ในความครอบครองไม่ได้ คราวนี้ คุณไม่มีทางเถียงผมเลย
กิมหงวนหัวเราะงอหาย ยกทอมสันที่วางอยู่บนหลังตู้ส่งให้เจ้าพนักงาน <laughs> ผู้หมู่กรุณาแหกตาดูหน่อย เสียงหวนพูดอย่างอ่อนโยน นี่มันปืนทอมสันจริงๆหรือว่าปืนจำลอง อุโธ่ไม่น่าจะเป็นโปลิสเลยพับผ่า ปืนอย่างเงี้ยมันยิงได้ที่ไหนเล่า ผมซื้อให้ลูกชายผมเมื่องานภูเขาทองปีกลายเนี้ย สิบตำรวจโทเจียกพิจารณาดูอย่างแปลกใจ ปืนจำลองกระบอกนี้ คล้ายกับของจริงมาก แสดงว่าช่างที่ทำฝีมือดีเยี่ยม เขาวางทอมสันของกิมหงวนลงบนหลังตู้กระจก และวางปืนของเขาลงข้างๆคู่กัน เกือบจะไม่รู้ว่าปืนกระบอกไหนเป็นปืนจำลอง นิกรปราดเข้ามายืนอยู่ข้างตู้ ถือโอกาสที่สิบตำรวจโทเจียก หันไปสั่งลูกน้องของเขาให้ไล่ประชาชนที่ยืนออยู่หน้าร้านไปให้พ้น หยิบปืนกลมือสลับกันโดยเร็วตามสัญชาตญาณอันว่องไวของเขา และผู้บังคับหมู่ที่เคร่งครัดในหน้าที่ก็เปลี่ยนสายตามาที่สองสหายและเจ้าแห้ว
คุณทำให้ผมเสียเวลามาก ผ่าสิ ประเดี๋ยวผมเอาตัวไปโรงพักซะเลย
กิมหงวนหัวเราะ <laughs> ใจเย็นๆนะหมู่ เอาเถอะครับ ผมไม่มีเจตนาที่จะทำให้พวกคุณเสียเวลาเลย อย่าว่าผมดูถูกดูแคลนเลยครับ ผมขอมอบซองบุหรี่เงินให้ไว้เป็นที่ระลึกคนละกล่อง พูดจบ เสือหงวนก็เปิดตู้กระจก หยิบซองบุหรี่เงินลายกนกออกมา3ซอง ส่งให้เจ้าพนักงานตำรวจคนละ1ซอง คราวนี้ สิบตำรวจโทเจียกและลูกน้องของเขาก็ยิ้มเอียงอาย ทำท่าอิดเอื้อนไม่ใคร่อยากจะรับเลย
ความจริงผมไม่อยากได้
สิบตำรวจโทเจียกพูดอย่างไว้เหลี่ยม
แต่ผมกลัวจะเสียความตั้งใจของคุณต้องรับเอาไว้
นิกรจุปาก ผู้หมู่พูดเป็นคติน่าฟังมากทีเดียว เชิญเถอะนะผู้หมู่ ขอโทษนะครับที่ทำให้ต้องเสียเวลาโดยใช่เหตุ
นั่นนะสิ
สิบตำรวจโทเจียกพูดเสียงดุ
ความจริง เวลาที่เสียไปนี้ ผมอาจจะจับผู้ร้ายได้อย่างน้อย20 คน คุณไปถามท่านสารวัตรที่โรงพักดูเถอะ สิบตำรวจโทเจียกเป็นตำรวจที่จับผู้ร้ายได้มากที่สุด อย่างน้อยวันหนึ่งผมต้องจับได้ในราว300 คน
เจ้าแห้วอมยิ้มพูดเสริมขึ้น
รับประทานหมู่จับเก่งอย่างเนี้ย อีกหน่อยเมืองไทยก็เห็นจะเต็มไปด้วยคนร้ายนะขอรับ จับซะเรื่อย รับประทานผมชักอยากเป็นตำรวจบ้างแล้ว เอะอะจับตะพึด
สิบตำรวจโทเจียกลอบค้อนเจ้าแห้ว แล้วหยิบทอมสันจำลองขึ้นสะพายบ่า หันมาทางลูกน้องของเขา
ไปเว้ยพวกเรา
และเขาก็สะดุ้งโหยง มองดูปืนกลมือบนบ่าของเขา รีบปลดออกวางบนตู้ หยิบทอมสันจริงๆขึ้นสะพายบ่า พาลูกน้องทั้งสองเดินออกจากร้านค้าเพชรทองรูปพรรณของเสียงวน สองสหายกับเจ้าแห้วหัวเราะลั่น อาเสียพยักหน้ากับเสือกร
ไปนั่งคุยกันหลังร้านทวกร ประเดี๋ยวกันจะให้ลูกจ้างเขาไปหาซื้ออะไรมาให้เรา ชักหิวซะแล้ว
แหม นิกรพูดยานคาง ถึงว่านะเซ่ ได้บะหมี่สัก2 ชามก๋วยเตี๋ยวผัดสักจานขนมจีบและซาลาเปาอีกอย่างละจานก็แน่ไปเลย
วุ้ย
กิมหงวนร้องลั่นพร้อมกับยกมือขึ้นผลักหน้าในการุณวงศ์ สองสหายและเจ้าแห้วพากันเดินเข้าไปทางหลังร้าน เจ้าสัวกิมไซบ่นพึมพำ เพื่อนพ่อค้าที่อยู่ร้านใกล้ๆยืนหน้าสลอนอยู่หน้าร้านม้าเต้น เจ้าสัวกิมไซอธิบายเป็นภาษาจีนให้ทราบว่า โจรที่เข้าปล้นร้านคืออาเสี่ยกิมหงวนหลานชายของแก ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนี้เอง พวกพ่อค้าถอนใจโล่งอก บางคนก็อดหัวเราะไม่ได้ ยามหากำลังของดร.ดิเรกเสื่อมคุณภาพแล้ว เมื่อสองสหายนอนหลับไป หลังจากที่เจ้าแห้วได้ปลุกนายของเขาให้ลุกขึ้น
รับประทานค่ำแล้วขอรับ กลับบ้านกันสักทีเถอะขอรับ
อาเซียกับนิกรต่างมองดูหน้ากัน
เอ๊ะ นี่เราหลับไปตั้ง 5-6 ชั่วโมงใช่เหรอ เอ๊ะ ถ้าเห็นจะเป็นเพราะฤทธิ์ยาฉีดเว้ย
กิมหงวนพูดกับเพื่อนเกลอของเขา
กันมึนหัวมาก
นิกรชี้ไปที่ขวดแม่โขงบนโต๊ะ นอน ที่เรามึนหัวและนอนหลับไป กลับบ้านหรือเรา ป่านนี้เมียของเราคงร้องไห้กันกระจองงอแง คิดว่าเราถูกตำรวจยิงตายซะแล้ว กิมหงวนพยักหน้า ไปก็ไป แต่ว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านเลย เราไปเที่ยวอาละวาดตามบาร์ดีกว่า ไล่ไอ้แห้วมันกลับไปก่อนไปส่งข่าวให้พวกเรารู้ว่าเรายังไม่ตาย ยังมีชีวิตอยู่อย่างเรียบร้อย แล้วเราก็เที่ยวกันให้สนุกสนาน ย่ำแดนนักเลงต่างๆให้ราบเป็นหน้ากลองไปเลย เราสองคนคือซิยิ่นกุ้ยไม่ต้องกลัวใคร เจ้าสัวกิมไซนั่งดีดลูกคิดอยู่ที่โต๊ะข้างๆ แกเงยหน้าขึ้นมองดูเสียงหวนอย่างรำคาญ เฮ้ ห่าวเบาๆหน่อยว้อยอางหวง เสียงเองลังเหมือนฟ้าผ่าหมา คิกลูกคิกไม่รู้เรื่องเลี้ยว อาเสียทำตาเขียว เฮ้อดูซะเรื่อยเชียว ชักเขม็นซะแล้วแฮะ เจ้าสัวเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาทันที ลอยซิเหม่งถือว่ามีกำลังเบ่งใหญ่เลยนะ มาสิ มึงทางไร กาวแจ้ง ทุยอวกลีซะใหญ่แล้ว จองหองไม่รู้จักพี่ป่านาอา เอาด่าเข้าฉันพูดสองสามคำเท่านั้นอาแปะพูดจนใส่คะแนนไม่ทัน เจ้าสัวตวาดแวด ไม่ทังก็ไม่ต้องใส่ อาเสียคราง ทางไรวะ แพ็กสยาเสียใหญ่เลี้ยวนี่ กิมหงวนหัวรอกาก <laughs> พูดไม่เป็นก็แค่นจะพูดกับเขาด้วย แพทย์สยา อุโธไก่นาชมัดญาติเลยอาแปะเนี่ย แล้วเขาก็หันมาทางนายการุณวงศ์ ไปเว้ย ขืนอยู่นี่ประเดี๋ยวอดโมโหไม่ได้กันจะมีเรื่องกับอาแปะ กันขี้เกียจพาไปส่งโรงพยาบาล เจ้าสัวกิมไซในตาถลน หลอยมึงจะทางลายวะ นิกรจุปากดุกิมหงวน อย่าไปยั่วแกนะบ้าจริงเว้ย ประเดี๋ยวแกโมโหหนักๆเข้าก็จะพานชักตายเท่านั้น ผอมอย่างกับไม้เสียบผีเห็นไหมล่ะ อาเสียล้วงกระเป๋าเชิ้ตดำหยิบธนบัตรออกมาปึกหนึ่งแล้วส่งใบละ20 บาทให้เจ้าแห้วหนึ่งฉบับ ไปเอ็งกลับบ้านไป เอากุญแจรถมาให้ข้า ถ้าทางบ้านเขาถามถึงข้ากับเจ้ากรก็บอกเขาก็แล้วกันว่า ข้ากำลังยิงฟันกับพวกนักเลง ดึกๆข้าถึงจะกลับ วันนี้ข้ากับเจ้ากรจะอาละวาดให้สุดเหวี่ยงเลย ขุนโจรกับหลวงโจรพาสตูดเก๋งออกตระเวนพระนครในยามราตรีอย่างสนุกสนาน แวะรับประทานอาหารเย็นที่ภัตตาคารแห่งหนึ่ง ต่อจากนั้นก็ไปเที่ยวหลายแห่ง ตามสถานคาบาเร่ต่างๆบางกะปิ บ้านเจ๊หนอมบ้านป้าหยิบ เยี่ยมเยียนผู้ที่เคยมีความหลังกับเขา 22 นาฬิกาคืนวันนั้นเอง นิกรกับกิมหงวนก็ได้ถูกพบตัวอยู่ในตรอกมืดและแคบแห่งหนึ่ง สิ้นสุดของตรอกนี้คือบ้านของน้าเจิม หญิงชราที่ใครๆเรียกแกว่าน้า เพราะแกมีหลานสาวสวยๆไว้มาก สองโจรเดินเปะปากกันออกมาจากท้ายตรอก วิพากษ์วิจารณ์กันถึงความสุขเพียงชั่วขณะที่สร้างขึ้น จากการเสี่ยงภัย แสงจันทร์ส่องสว่างสลัวสลัว ตรอกนี้ปราศจากคนสัญจรไปมา อย่าไปคิดอะไรให้มากเลยวะ นิกรพูดตัดบท เมื่อมันถึงคราวที่จะติดเครื่องหมายบวก มันก็ต้องเป็นไปตามพรหมลิขิต เกิดมาเป็นลูกผู้ชายกลัวอะไร เสียงหวนถอนหายใจเฮือกใหญ่ เฮ้ย โธ่ ดิเรกน่ะมือมันหนักเอาจะตายไป กว่าจะเดินเพนิซิลินหมดหลอด แขนก้นระบมไปหมด ก่อนที่นิกรจะพูดอะไร ร่างอันดำตะคุ่มของคนสองคนที่แอบอยู่เบื้องหลังพุ่มไม้ ได้กระโจนพรวดออกมาถึงตัวสองสหายอย่างรวดเร็วฉับพลัน วาย นิกรเผลอร้องสุดเสียง ปืนพกถูกจี้หมับเข้าที่เอวสองสหายทันที ทั้งนิกรและกิมหงวนต่างเสียขวัญ ความรู้สึกบอกตัวเองว่าตนถูกจี้แล้ว เข็มขัดกระสุนปืนพกของนายโจรทั้งสองถูกปลดออกโดยกระทาชายร่างใหญ่คนหนึ่ง
ถ้าคุณกระดุกกระดิกนิดเดียวผมยิงทิ้งเลย ให้ดิ้นตายเสียเอา
เจ้าหมอนั่นพูดเสียงกร้าว นักจี้ทั้งสองถอยออกมาห่างจากเหยื่อของมัน นิกรกระซิบบอกกิมหงวน ชกมันสิเว้ย อาเสียทำคอย่น ไม่ได้หรอกประเดี๋ยวมันยิงไส้ทะลัก ยอมมันเถอะวะ ผู้ร้ายอีกคนหนึ่งหัวเราะลั่น
ถ้ายอมผมซะได้คุณทั้งสองก็จะปลอดภัย กรุณาถอดเสื้อกางเกงออกให้ผมเถอะครับ
อุ๊ย นิกรครางเสียงแหลม ลือเอาไปแล้วอัวจะกลับบ้านยังไงเล่าหมาจะได้ฟัดไตหา เจ้าโจรร่างใหญ่หัวเราะกาก
<laughs> ก็นุ่งกางเกงชั้นในไปสิครับ
อุทโธ นิกรครางอย่างน่าสงสาร กันเกิดมาเป็นตัวเป็นตนเคยนุ่งกางเกงในกับเข้ามาไหลเล่า กิมหงวนพูดเสริมขึ้น อัวก็เหมือนกัน เอาแต่เสื้อหมวกและข้าวของที่มีอยู่ในตัวไปเถอะไอ้น้องชาย สงสารกันเถอะวะ ดีไม่ดีใครเห็นเข้าเขาจะนึกว่าเปรตเที่ยวเดินขอส่วนบุญ รูปร่างของอัว มันเหมาะที่จะเป็นเปรตซะด้วย นักจี้กล่าวบังคับด้วยเสียงเด็ดขาด
คำสั่งของผมหมายถึงชีวิต หากว่าคุณไม่ปฏิบัติตาม ผมเป็นนักจี้ที่รักษาวาจาสัตย์ที่สุด กรมตำรวจเขาเตือนคุณแล้วว่าไม่ควรเที่ยวกลางคืนคุณก็ไม่เชื่อ ชอบเที่ยวตามตรอกตามซอย โปลิสน่ะเขามัวแต่สนใจค้นรถค้นลาตามถนนใหญ่ๆ เปิดโอกาสให้พวกผมหากินตามซอกมุมมืดอย่างนี้อย่างสบายใจ อย่าร่ำไรเลยครับ ถ้าผมนับ1 2 3คุณไม่แก้เสื้อผ้าของคุณให้ผม ผมยิงทิ้งเลย
นิกรร้องตะโกนสุดเสียง
แล้วกูจะกลับบ้านยังไงล่ะโว้ย
พูดจบเขาก็ร้องไห้
เนื้อตัวหล่อนจอนยังกับเด็กเกิดใหม่ไปได้ละ
เจ้าโจรอีกคนหนึ่งชี้มือไปทางขวา
นู่นถังเบียร์เก่าๆกับเสื้อขาดๆเอานุ่งกลับบ้านไปสิครับ คุณคนนี้สูงหน่อยนุ่งเสื่อ คุณเตี้ยหน่อยนุ่งถัง แล้วกัน
กิมหงวนเอตโรอย่างโมโห
นี่แกคิดว่าคนอย่างฉันน่ะแร้นแค้นถึงกับเอาเสื่อมาพันกายเชียวเหรอเว้ย ไม่ทราบ ผมช่วยอะไรไม่ได้ ผมต้องการเสื้อกางเกงของคุณ และหมายความถึงข้าวของที่อยู่ตามกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงด้วย ไม่ถอดหรือ1 2ถอดจ้ะถอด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 กลัวแล้วจ้ะพ่อจ๋า
นิกรพูดเร็วปรือแล้วร้องไห้ หันมาทางอาเซียเพื่อนรักของเขา
ถอดเถอะเว้ยหงวนทำยังไงได้ ชาติก่อนเนี่ยเราคงเคยหลอกทองพระ ชาตินี้เวรกรรมจึงติดตามมาสนอง
อำนาจปืนพกทำให้สองเกลอต้องกัดฟันเปลื้องเสื้อกางเกงออกโยนให้นักจี้ พระจันทร์คงจะนึกสงสารรีบชักรถเข้าเมฆทันที แต่แล้วเพียงครู่เดียวจันเจ้าก็ยักท่าโผล่ออกมาอีก จากแสงจันทร์ในคืนข้างขึ้น12ค่ำ กิมหงวนของเราใช้เสื้อเก่าและขาดวิ่นผืนหนึ่งนุ่งกระโจมอก และคอยระมัดระวังเมื่อถูกลมพัดพเยบพยาบ ส่วนนิกรในจอมทะเลนนุ่งถังเบียร์ผุพังมีรูทะลุหลายแห่ง ขุนโจรทั้งสองยืนร้องไห้สงสารตัวเอง ส่วนนักจี้หัวเราะกันลั่น ยึดทรัพย์สมบัติจากเหยื่อของมันได้หมดแล้ว แม้กระทั่งนาฬิกาข้อมืออย่างดีและสร้อยคอทองคำ
สวัสดีครับ
เจ้านักจี้ร่างใหญ่พูดพลางหัวเราะพลาง
<laughs> รีบออกไปจากตรอกนี้เถอะครับ และเดี๋ยวหมาขย่ำตาย ผมลาละครับขอบคุณมาก
สองนักจี้พากันเดินเข้าไปตามส่วนลึกของตรอกซึ่งมีทางแยกออกถนนใหญ่ได้หลายทาง นิกรกับกิมหงวนมองดูหน้ากัน ต่างคนต่างหยุดร้องไห้แล้วหัวเราะ นิกรหิ้วขอบถังไว้กระโดดโยงโยงเข้ามาหาอาเซีย เอื้อมมือกระตุกเสื่อเบาๆเฮ้ยไว้อย่าเล่น เสียงหวนร้องเสียงหลง นิกรหัวเราะ <laughs> แลกกันไหมล่ะ กันนุ่งเสือเอง นุ่งถังเมื่อยมือเต็มทน อาเซียอดหัวเราะไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องแลกหรอก รีบออกไปขึ้นรถของเราเถอะ เจ้าประคุณเขาอยากให้มีใครเดินผ่านมาทางนี้เลย โธ่ เราเนี่ยมันเปรตเราดีๆนี่หว่า ครั้นแล้วขุนโจรทั้งสองก็พากันเดินออกไปจากปากตรอกด้วยความระมัดระวัง ท่ามกลางแสงจันทร์อันสลัวราง ขุนโจรทั้งสองซึ่งถูกนักเลงดีดักจี้และลอกคราบจนหมดตัว กำลังพากันเดินระทดระทวยออกมาจากตรอกบ้านนะเจิม นิกรร้องไห้กระซิกกระซิก เขาต้องอาศัยถังไม้เก่าๆเป็นเครื่องหุ้มห่อร่างกาย มีหนำซ้ำลมพัดโกรกเข้ามาทางใต้ถัง ทำให้เยือกเย็นและว้าเหว่ยังบอกไม่ถูก กิมหงวนปลงตกเสียแล้ว เสื่อเก่าๆที่เขานุ่งอยู่นั้น ช่วยให้อาเซียเดินหน้าตาเฉย ร้องไห้ทำไมวะไอ้กร เสียงหวนปลอบใจเพื่อนเกลอของเขา ไหนๆเราก็เสียท่ามาแล้ว พยายามนึกซะว่าแกแต่งสากลก็แล้วกัน นิกรสะอื้น ยกหลังมือเช็ดน้ำตา <laughs> สากลกับผีอะไรเล่า ถังมันมีรูโหว่ตั้งหลายแห่ง ลมพัดเยือกเย็นไปทั่วตัว โธ่ กรรมเวรแท้ๆอยู่ดีๆกลายเป็นเปรตไปแล้ว กิมหงวนจุปากเฮ้ย นั่นใครเดินตะคุ่มตะคุ่มมาเว้ย นิกรทิ้งถังวิ่งอ้าวเข้าไปแอบในกอกล้วย เสียงหวนรีบติดตามเข้ามา ต่างจ้องตาเขม็งมองดูคนสองคน ซึ่งพากันเดินใกล้เข้ามาทุกที ทั้งสองเป็นยายแก่เพิ่งกลับมาจากดูยี่เก ต่างบ่นพึมพำที่ยี่เกคืนนี้ไม่สนุก ดูไม่ทันเลิกก็ต้องกลับเพราะตัวนายโรงป่วยแสดงไม่ได้ นิกรคันจมูกยิบยิบ พยายามกลั้นไว้กลัวจะจามออกมา แต่แล้วเมื่อหญิงชราทั้งสองคนผ่านมาถึงตัวเขา นายจอมทะเลนก็ทนไม่ไหว จามออกมาเสียงดังราวกับช้างร้อง
ใช่
หวาย คุณป้าคนหนึ่งมองเข้ามาในกอกล้วย พอแลเห็นสองสหาย แกก็สะดุ้งใจหายวาบ
แม่ผัน อ๋อยผีหลอกนะโมตัสสะภะคะวะโต โอ้ยไปที่ชอบที่ชอบเถอะพ่อคุณ
นักดูยี่เกผู้สูงอายุ อกสั่นขวัญแขวนไปตามกัน ต่างประนมมือสวดมนต์ภาวนากันลั่น นิกรหันมากระซิบกับกิมหงวน เฮ้ย แกอย่าเอะอะไปนะ กันจะกระเซ้าคุณป้าสองคนนี่ แกจะได้เดินไปจากที่นี่ อาเสียพยักหน้าและกระซิบตอบ ระวังจะโดนตะบันหมากนะ หัวแตกชนะแก เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ